สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอบรม ICT Talent ภาครัฐรุ่นที่ 4 นะคะ วันแรก 16 กุมภาพันธ์ 2567
น่าจะตอบข้อไหน
ICT Talent นะคะนะคะแล้วก็ของ OBEC นะคะก็จะเป็นลายแบบด้านล่างนี้เลยนะคะ ท่านไหนในวันนี้แบบ
จบแล้ว วันที่ 2 ค่ะ วันนี้วันเสาร์อบรม ICT Talent ภาครัฐรุ่นที่
สามารถรู้ได้ว่า
4 อยู่บ้านก็อบรมไปเลยค่ะ
ผลของไทย ผลมันจะมี ในแถบภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
2 จอจุดจุ
ต้องบอกว่าวันนี้ทาง CONNEXTED เองแล้วก็ทาง ICT Talent ภาครัฐรวมไปถึงโรงเรียนพัฒนาคุณภาพโชคดีมากๆค่ะที่ได้รับข้อมูลจากดรเฟิร์นในวันนี้นะคะนะคะได้เลยค่ะ
วันนี้ได้ความรู้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณวิทยากรทุกท่านเลยนะคะ
ศึกษา Connect ED หรือ Connect ED ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ